สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่อยู่บนหน้าเว็บนะครับผม ชื่อเกมว่าถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ Read คือ เรื่องเขาบอกว่าเมื่อหญิงสาวจำเป็นต้องเดินทางกลับบ้านกลางดึกเพียงลำพังอ่าเส้นทางที่คุณคุ้นเคยกลับดูไม่น่าไว้วางใจ ทุกการกระทำส่งผลต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต เส้นทางที่ไม่อาจคาดเดาได้นี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ เอาละครับเริ่มเลยครับ เราจะมาดูกันฮะว่าการมีอ่า trigger นะครับผม มีการใช้การความรุนแรง ใช้ของมีคม แล้วก็คุกคามทางเพศนะครับผม ใครอ่อนไหวหรือ sensitive เรื่องนี้ ซึ่งผมก็ sensitive แต่ผมน่าจะทำใจมาระดับหนึ่งแล้ว ใครไม่โอเคสามารถปิดไปได้เลยนะครับผม เพราะว่าอันนี้เตือนแล้วนะฮะ trigger warning นะ มีหมดเลยนะครับผม รุนแรง ของมีคม คุกคามทางเพศนะครับ เอาละ โปรดหยุดเล่นทันทีหรือปรึกษา สายด่วนสุขภาพจิตนะฮะ ถ้าเกิดมีอาการนะครับผมแบบดาวอะไรอย่างนี้นะฮะ เอาละ แต่ใครโอเคไปกับผมครับ แต่ผมบอกเลยนะฮะ ถ้ามีอาการปิดคลิปไปเลยหรือปรึกษา จิตแพทย์นะครับผม ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่สนับสนุนให้ฝืนนะครับผม เอาละ ชนนี้ชื่อต้านะครับผม คุณได้รับข้อความใหม่หนึ่งข้อความกดแจ้งเตือนเพื่อไปต่อ ฮะ กดกดที่แจ้งเตือนให้ไปต่ออ่ะ นึกว่ากดที่ว่างมาทู เอาละต้ากำลังใช้งานนะครับผมวิดีโอคอลได้เหรอชิบหายแล้วจะ trigger มันจะมี jump scare ผมปะเนี่ย เป็นไงบ้างถึงไหนแล้วอ่ะ โทษทีนะวันนี้เลิกดึกไปหน่อยอ่ะ กลับได้ไหมเคยกลับดึกแบบนี้เปล่า อืมเคยอยู่แล้วแค่นี้สบายมากไม่เคยอ่ะปกติที่บ้านมารับ เออตรงนี้มันจะมีผลไหมเนี่ย อ่ะเคยเคย นะที่อ่านเมื่อกี้เหมือนเหมือนเราเคยนะครับผม แต่ไม่รู้ว่ากลับยังไง แล้วนี่ได้รถหรือยังอ่ะ สรุปนั่งอะไรกลับ อ่า รถเมล์รถไฟฟ้า เพิ่มความ เพิ่มความแบบ ดุดันหน่อยครับ horror รถเมล์อ่ารถไฟฟ้าผมว่า ปลอดโอ้ย เปลี่ยนภาพปุบปับไปเปล่า เอาละแสงสลัวจากไฟริมทางสาดเข้าที่หน้า อือหือ นอกหน้าต่างเวลานี้คงไม่มีอะไรให้มองมากนัก ครับ โอเค โอเคได้ยินเสียงรถนะครับผมรถเมล์ที่เคยมี มีเอ่อคนโดยสารมากมายในเวลานี้มีเพียงแค่คุณกับคนขับกระเป๋า และความเงียบเอาล่ะคนขับกระเป๋านะผมขอจดไว้ได้ไหมเนี่ยโอเคคนขับกระเป๋าแล้วก็เรา ที่นั่งหลังสุดริมหน้าต่างคงเป็นที่นั่งที่ปลอดภัยที่สุด นั่งหลังสุดริมหน้าต่าง มันต้องใกล้ประตูปะวะ แต่ถ้าเกิดเรานั่งหลังสุดอะก็จะไม่มีใครอยู่ข้างหลังเราได้นะครับผม อ่า พอเข้าใจพอเข้าใจ เพราะคุณไม่ต้องคอยระแวงด้านหลังนั่นไง แถมระยะสายตายังสามารถมองเห็นได้ทั้งคัน โอเค เวลาดึกป่านนี้ คุณหวัง อยากถึงบ้านในวัยอะแต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอ เฮ้ย ฟังเพลงเลื่อนฟีด คุณหยิบโทรศัพท์ เล่นเพื่อฆ่าเวลา อ๋อ อันนี้มีผลแน่นอนครับ เลื่อนฟีดแล้วกัน ผมว่าฟังเพลงมันจะกลบเสียงเรานะฮะ ผมว่าเสียงสำคัญกว่า ถ้าเกิดเราไม่ได้โฟกัสกับอะไร ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เหมือนเลือกเลยฮะว่าเราจะโฟเราเราจะใช้เราจะโฟกัสเสียงหรือว่าโฟกัสกับสายตา ผมขอเลือกเสียงแล้วกัน เตือนภัยสาวเดินทางลำพังกลางดึกทวิตตกเป็นเหยื่อชายนิรนาม นี่ไง แบตจะหมด แย่แล้ว อ่าเราตกเป็นเหยื่อนะระวังตัวกันด้วยนะคะ ทะเบียน เอ็กซ์ เอ็กซ์ คนขับชวนคุยเรื่องอย่างว่าตลอดทางเลย เอาล่ะคุกคามนะครับผม พาดหัวข่าวเตือนภัยปรากฏไล่เลี่ยไล่ ไล่เลียไล่เลี่ยกันบนฟีดของคุณ เอาล่ะ ดูเป็นเรื่องใกล้ตัวที่พบเจอได้ง่าย ทั้งที่มันไม่ควรจะง่ายเลย เฮ้ย อย่าคิดอย่างนั้นสิ โลกเรามันโหดร้าย คุณยังต้องสอดส่องระวังรอบตัว เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจะได้รู้ตัวทัน อย่า คุณถูกสอนมาเช่นนั้น อืม ดีมาก เกิดเป็นผู้หญิงในสังคมนี้จะต้องคอยระวังตัวถึงขนาดไหนกันนะ คุณคิดในใจ นึกจินตนาการว่า เอ่อ ถ้าเหตุร้ายเกิดขึ้นกับตัวเองจะทำอย่างไร อาจเหตุ เอ่อ อาจเกิดเหตุขึ้นเหมือนกับในข่าวก็ได้ ใครจะรู้ ใช่ไหม เสียงแจ้งเตือนของคุณดังขึ้นอีกครั้ง เอาละ ต้าทักมา เชียร์ต้อง เราต้องโฟกัสรอบตัวด้วย รถยังแล่นอยู่นะฮะ เอ้ยเอ้ย โอเค กลับไปดีอะ ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ เฮ้ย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  กูขึ้นรถเมล์นะ รถเมล์หยุดจอดที่ป้ายจุดหมาย เพื่อส่งคุณลงเดินทางต่อไป ไอ้สัส เมื่อกี้แม่งคุณนึกว่าขึ้นรถไฟฟ้า ความเงียบเหงาของยามวิกาลทำให้คุณแอบหวั่นใจ โอ้ย เมื่อรถเคลื่อนตัวออกไปไกลจากคุณ จนลับตาความเงียบก็เข้ามาแทนที่ โอ้ยอย่า ไอ้เหี้ยจับสแกร์ไว้เนี่ย อย่านะ ในที่สุดคุณก็มาถึงเส้นทางประจำ ถึงแม้เป็นเส้นทางที่คุ้นเคย แต่วันนี้กลับดูเงียบยิ่งกว่าทุกวัน อ๋อ แสงไฟข้างทางบางจุดไม่สามารถใช้งานได้ ยิ่งเสริมบรรยากาศให้น่ากลัวมากขึ้น คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้ว อ้อย เออ คุณคิดว่าใช้วิธีไหนในการเดินทางบ้านที่ดีที่สุด โอเค เดินไปตามซอยเปี่ยว เรียกรถยนต์รับจ้าง เออเปี่ยว คือคืองี้คืองี้คือในข่าวอ่ะเขาชวนคุยตลอดทางใช่ปะอันนี้ผมยึดหลักตามข่าวที่เราเจอในสไลด์นะว่าแสดงว่ามันต้องเป็น เหยื่อของชายหนุ่มที่ เอ่อ แท็กซี่อะไรอย่างงี้ปะครับอ่าที่ผมเดานะผมเลยเลือกทางเปี่ยวแต่ ในความคิดของผมทางเปี่ยวแม่งก็ไม่โอเคครับผมอ่า แต่แต่แต่มันต้องเลือกครับแต่ผมขอหลีกเลี่ยงข่าวไว้ก่อนเพราะว่ามันแชร์ไล่เลี่ยกันนะ เมื่อกี้ไม่เห็นจะมีใครนอกจากเราเลยนี่ คิดมากไปเองหรือเปล่าเอาเวรละ แต่ถ้ามีใครตามเราอยู่จริงๆล่ะ หันไปมอง บ้าเอ้ย ก็แค่หมา โอเคคุณโล่งใจที่ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าที่จินตนาการไว้เมื่อสักครู่ หันกลับมาไม่มีคุณเดินต่อไปเรื่อยๆ แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ใกล้เข้ามาเอาแยะ เชี่ยละชิบหายแล้วในข่าวเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์วะมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขับชะลอเข้ามาหาคุณ อย่านะเขาถอดหมวกกันน็อกเผยเห็นใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยเอาเสียเลย ให้พี่ไปส่งไหมน้องสาวอยู่บ้านไหนล่ะ เสียงเอ่ยถามแสดงความเป็นห่วงแต่กลับฟังดูน่าเออประสงค์ร้ายอย่างเห็นได้ชัด ปฏิเสธอย่างสุภาพ ไม่เป็นไรค่ะใกล้ถึงแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่ต้องเกรงใจไปกับพี่จะได้ไวๆไง เออขึ้นมาเถอะน่ะแป๊บเดียวถึงมาเถอะ เขาพยายามตื้อให้คุณขึ้นรถไปด้วยไม่ว่าจะปฏิเสธอย่างไรก็ตาม เออวิ่งหนีแกล้งลำดูท่าเขาจะไม่ยอมคุณง่ายๆคุณอึดอัดกับสถานการณ์นี้เหลือเกิน แกล้งลำ คุณยกมือขึ้นตั้งวงแล้วลำเอ่อทำทีว่าเป็นบ้าผีเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่ <laughs> อะไรของมันวะเป็นบ้าหรือผีเข้าวะเย้ยได้ผล แล้วบอกว่ากูคงไม่เจอของจริงนะอ่ะ ในที่สุดเขาก็ขับหนีไป เย้ Get Home Safe New นะครับผมหญิงสาวเข้าแจ้งความหลังถูกชายแปลกหน้าขับเอ่อจักรยานยนต์นะตามขณะเดินกลับบ้านลำพังกลางดึกในซอยเปลี่ยวคนร้ายพยายามชักชวนให้ขึ้นรถไปด้วยกันเจ้าตัวเผยตนตั้งสติแล้วแกล้งลำคนร้ายจึงตกใจกลัวที่รถหนีไปในที่สุดตนจึงรอดกลับมาได้อย่างหวุดหวิดหลังเกิดเหตุหญิงสาวได้เข้าแจ้งความไว้ที่สน.แล้วอ่ะเตือนตั้งสติอยู่เสมอคนอื่นอาจจะไม่ได้เคราะห์ดีเช่นนี้อ่าเกือบตกเป็นเหยื่อชายแปลกหน้าหญิงสาวหัวไวลำโชว์รอดเหตุการณ์มาได้นั่นไงผมว่าแล้ว เพราะว่าถ้าเราเลือกรถเราก็น่าจะเจอคนร้ายที่เป็นรถยนต์แน่นอนอะ ผมสัมผัสได้นะ โอเค ใครที่ อยากเจอฉากจบอื่นๆเนี่ยผมแนะนำให้ดูคนอื่นนะครับผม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 ขอเล่นเล่นขอรูทนี้พอนะครับผมผมผมไม่อยากเอ่อมีอะไรที่มัน trigger ต่อจิตใจของคนน่ะในช่องทางของผมเนี่ยผมผมไม่มีความสามารถในการดูแลคนทั่วถึงขนาดนั้นนะครับผมอันนี้คือเส้นทางที่ปลอดภัยที่ผมเลือกนะครับผมเพราะว่าอ่ะสรุปสั้นๆครับผมคือ ในข่าว ผมแค่ตีความว่ามันเป็นแบบเป็นรถใช่ป่ะเพราะว่าข่าวมันเขียนว่าเออผู้ชายคนนั้นน่ะชวนคุยหญิงสาวตลอดทางซึ่งมันน่าจะเป็นการบริการขับรถนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ซึ่งในใจผมมันคิดว่าเป็นรถยนต์ผมเลยเลือกที่จะเดินไปทางเปลี่ยวแต่ว่ามันก็อันตรายแต่ในทางกลับกันเราเดินทางเปลี่ยวอ่ะเราก็อาจจะเจอคนที่แม่งเดินมากับอย่างเงี้ยฮะถ้าซอยแคบๆใช่ป่ะเป็นมอไซค์มาเราก็จะเจอเอ่อผู้เอ่อผู้ประสงค์ร้ายเหมือนกันอ่าให้คุณตั้งสตินะฮะนี่เป็น เกมสั้นๆที่ให้คุณแบบคือโลกบางทีอ่ะโลกมันสวยงามครับผมแต่ สังคมมันไม่ใช่ นะ อืมสังคมไม่โอเคนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมไม่ได้ลงคลิปนานเลยเอาไว้ว่าใครไหวนะครับผมที่ทำใจเรื่องการเอ่อ การทำร้ายร่างกายของมีคมหรือแม้แต่คุกคามทางเพศนะครับผมเชิญเอ่อ search หาใน YouTube ช่องอื่นได้เลยครับผมผมขอผมขอไม่ไม่เล่นต่อนะครับผม เจอกันครับผมบ๊ายบาย